การสร้างอัตลักษณ์หรือ identity และการสร้างคุณค่าหรือ value creation หรือเรียกสั้นๆว่า CIV
ต่อไปครับเชิญท่านสมชาย หาญหิรัญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาวุฒิสภาที่เคารพผมสมชาย หาญหิรัญ สมาชิกวุฒิสภา ในเวลาที่เราพูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจของประเทศนั้นนะครับเรามักจะมองไปที่สองส่วนคือการขยายตัวทางเศรษฐกิจ และการมีเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจนั้น เราพูดกันบ่อยครั้ง ถึงอัตราการขยายตัวของ GDP หรือบางครั้งเรามองลึกไปถึงตัวเครื่องยนต์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการใช้จ่ายของภาครัฐการลงทุนการใช้จ่ายของภาคเอกชนแม้กระทั่งการค้าระหว่างประเทศ ส่วนการมีเสถียรภาพบ่อยครั้งที่เรามักจะมองไปที่เรื่องการแลกเปลี่ยนอัตราดอกเบี้ยเงินเฟ้อ หรืออื่นๆแต่สิ่งหนึ่ง ซึ่งเกี่ยวข้องกับ พี่น้องประชาชนและถูกบรรจุไว้ในแผนการปฏิรูปประเทศ ก็คือเรื่องของ การ กระจายรายได้ของเศรษฐกิจลงไปกลุ่มต่างๆของประเทศในฐานรากให้มากที่สุดและอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดและหนึ่งในนั้นก็คือการเปลี่ยนแปลงและปรับยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวในระดับชุมชนปัจจุบันการท่องเที่ยวในระดับชุมชนนั้นมีหลายหน่วยงานนะครับที่เข้าไปดำเนินการไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทยกระทรวงพาณิชย์ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกระทรวงเกษตรหรือแม้แต่กระทรวงอุตสาหกรรมเองเดิมการพัฒนาส่วนใหญ่ที่เราจะมองเห็นนั้น และมีหลายงานวิจัยแสดงให้เห็นว่าการท่องเที่ยวในชุมชนนั้นเป็นการนำรายได้ไปสู่ชุมชนซึ่งทำให้ตัวคูณทางเศรษฐกิจมีประมาณกว่า5เท่าเพราะเป็นการนำรายได้ไปสู่ส่วนที่เป็นฐานรากที่สุด แล้วเงินมันก็จะหมุนขึ้นมาตามกระบวนการของระบบเศรษฐกิจทั่วๆไปแต่เดิมนั้นการพัฒนา ในระดับชุมชนนั้นเราจะทำเพียงเพื่อพยายามพัฒนาผลิตภัณฑ์โดยอาศัยวัฒนธรรมประเพณีเรื่องราวต่างๆใส่เข้าไปในตัวผลิตภัณฑ์แล้วนำออกมาขายซึ่งก็มีหลายๆที่ประสบความสำเร็จแต่ก็มีจำนวนมากที่ล้มเหลวเพราะผลิตภัณฑ์ใดๆก็ตามที่ผูกกับวัฒนธรรม ผูกกับลมหายใจของชีวิตของท้องถิ่นเมื่อห่างออกมาไกลจากถิ่นห่างออกมาจากรากเหง้าของตัวเองเท่าใดนั้นเสน่ห์ก็จะลดลงพร้อมกับคุณค่าจนถึงหาตลาดไม่ได้คำว่าขายไม่ได้กลายเป็นเรื่องปกติของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนหลายแห่งจนหน่วยงานต่างๆต้องจัดงานสารพัดงาน เพื่อให้วิสาหกิจเหล่านั้นสามารถมีที่วางขายของซึ่งงานเหล่านี้วันนี้เราก็จะเห็นมีจำนวนมากนะครับจนหลายรายและกลายเป็นตลาดหลักของตัวเอง ไม่มีที่วางขายนอกจากออกงานต่างๆของที่หน่วยงานของรัฐที่ทำได้แต่วันนี้ค่อนข้างดีหน่อยก็ยังมีออนไลน์เป็นทางเลือกอย่างอันหนึ่งนะครับแต่การท่องเที่ยวชุมชน เป็นกระบวนทัศน์ของการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการตลาดของชุมชนชัดเจนเพราะวันนี้เรากำลังนำคนเข้าไปสู่ตลาด ไปหาของในชุมชนมีนักท่องเที่ยวลงไปเที่ยวในชุมชนนั้นในหมู่บ้านผลิตภัณฑ์ชุมชนก็จะขายได้ดีเพราะคนซื้อจะไม่ได้ซื้อ ของเหล่านั้น ในลักษณะการซื้อใช้ แต่เขาจะซื้อเพื่อเป็นของฝากเราทราบดีครับพฤติกรรมของการตัดสินใจซื้อของฝากของที่ระลึกนั้นจะตัดสินใจซื้อง่ายหลายครั้งหลายชิ้นเราไม่ได้ซื้อเพื่อตัวเองแต่เราซื้อให้ฝากคนรัก และบ่อยครั้งเราซื้อของเหล่านั้นเพราะมันบรรจุเรื่องราวความทรงจำประสบการณ์ของเรา ที่ได้ไปเยือน ในชุมชนแห่งนั้น ต่างกับของเหล่านั้นนะครับที่เรามาวางขายในเมืองคนซื้อจะดูที่ราคาเป็นสำคัญ เพราะของเหล่านั้นไม่ได้มีเรื่องราวไม่ได้บันทึกบรรจุ ประสบการณ์ของผู้ซื้อไว้ในผลิตภัณฑ์เหล่านั้นแต่เราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับว่าคนไปเที่ยวในชุมชนนั้นไม่มีใครหรือมีจำนวนน้อยมากที่จะไปในชุมชนนั้นเพื่อไปซื้อของฝากจำนวนมากส่วนใหญ่พวกเขาจะไปเที่ยวชม ไปหาจุดเช็คอินที่สำคัญ ที่ใหญ่ๆอาทิเช่น วิว ทิวทัศน์ ภูเขาวัดดังพระดัง วิถีชีวิตประเพณีซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นอัตลักษณ์เมื่อคนเข้าไปสินค้าอื่นก็ขายได้ไม่ใช่เฉพาะของฝากและของที่ระลึกเท่านั้นน้ำดื่มอาหารดังนั้นการบริหารการจัดการท่องเที่ยวชุมชนต้องมีความพร้อมของสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดให้ครบ การจัดการบริหารการจัดการ และการเตรียมความพร้อมของชุมชนเองเพื่อให้เป็นการท่องเที่ยวโดยชุมชน คือชุมชนต้องเป็นคนจัดการ จึงจะทำให้การท่องเที่ยวในชุมชนนั้นยั่งยืนหากรัฐเข้าไปจัดการและทำตัวรู้ดีกว่าชุมชนผมคิดว่าก็มีประสบการณ์ให้เราเห็นถึงความล้มเหลวและความยั่งยืนของการพัฒนาหลายชุมชน ทำงานร่วมกับหน่วยงานของรัฐในการพัฒนาชุมชนแห่งนี้ประสบความสำเร็จก็มาหลายแห่งที่หน่วยงานของรัฐเข้าไปโดยไม่เข้าใจส่วนใหญ่ก็จะเข้าไปเมื่อมีงบประมาณเท่านั้นแล้วก็หายจากไปเมื่องบประมาณหมดจึงไม่แปลกใจที่เราจะเห็นหลายหมู่บ้านเหลือแต่ป้ายให้เห็นเป็นที่ระลึกว่าใครเคยมาใครเคยทำอะไรถ้ามองจากประสบการณ์ของการพัฒนาหรือชุมชนเองนะฮะในความสำเร็จของการจัดการท่องเที่ยวนั้นปัจจัยแรกที่เห็นก็คือเรื่องของการมีฉันทามติของชุมชนโดยที่เรียกว่า consensus ว่าชุมชนนั้นตัดสินใจที่จะพัฒนาชุมชนของตัวเองให้เป็นชุมชนของการท่องเที่ยวเขาจะต้องมีแผนงานการพัฒนาว่าจะไปทางไหนต้องมีอะไรเป็นอัตลักษณ์หรือที่เรียกว่า identity เราจะต้องพัฒนา identity ขึ้นมาเพื่อบอกเล่าเรื่องราวความเป็นตัวตนของพวกเราของชุมชนเหล่านั้นให้ได้ และสามารถที่จะนำ identity นั้นหรืออัตลักษณ์นั้น ไปเพิ่มมูลค่าหรือ value creation และนี่คือหลักการทั้งหมดของการระเบิดจากข้างในของชุมชนนั้นๆผมเห็นหมู่บ้านวังส้มซ่าของพิษณุโลกที่ได้ใช้ผลส้มซ่าเป็นตัวอัตลักษณ์ เป็นตัวเดินเรื่องราวของชุมชน และถูกนำมาเพิ่มมูลค่า ในผลิตภัณฑ์ตั้งแต่อาหารของคาวของหวานไอศครีม ครีมสระผมแชมพูสบู่ และสารพัดอื่น หรือหมู่บ้านออนใต้อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ที่ใช้ลายปลา3ตัวที่พบในจานกระเบื้องโบราณที่พบข้างๆกับเตาเผาโบราณจำนวนมากในหมู่บ้าน และปลา3ตัวนั้นบอกเรื่องราวของแม่น้ำ3สาย2ใน3แหล่งของน้ำนั้นมาจากโครงการพระราชดำริของรัชเกล้ารัชกาลที่9ที่พระองค์ท่านเสด็จในชุมชนถึง9ครั้งและเรื่องราวเหล่านี้ถูกร้อยต่อ มาเล่าถึงความสมบูรณ์ชุ่มชื้น และร่มเย็น ที่พระองค์ท่าน ของรัชเกล้ารัชกาลที่9พระราชทานให้จนทำให้หมู่บ้านท่องเที่ยวแห่งนี้ได้ชื่อว่าเป็นบ้านจุ่มเมืองเย็นและอีกหลายชุมชนหลายหมู่บ้านที่เดินตามหลักการของการระเบิดจากข้างในของรัชเกล้ารัชกาลที่9นั้นไม่ว่าจะเป็นบ้านทุ่งประดู่ ประจวบคีรีขันธ์ ที่เราจะเห็น หมู่บ้านท่องเที่ยวแห่งนี้ มีลมหายใจของเศรษฐกิจพอเพียงผสมผสานกับการท่องเที่ยวชุมชนได้อย่างลงตัว หรือชุมชนย่านเก่าวังกดจังหวัดพิจิตร ที่เรื่องราวอดีตของพื้นที่ท้องมังกรแห่งลุ่มน้ำน่านแห่งนี้ถูกนำมาเป็นอัตลักษณ์เพื่อสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับชุมชน ตั้งแต่ ผู้สูงวัย จนถึงเด็กโดยคนในชุมชนร่วมกันจัดการ องค์กรในท้องถิ่น และที่เกาะพิทักษ์จังหวัดชุมพรและผมเชื่อว่า ใครที่ไปเกาะพิทักษ์ต้องรักเกาะพิทักษ์แห่งนี้และอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญของความสำเร็จของการพัฒนาชุมชน คือ เราต้องหาผู้นำการเปลี่ยนแปลงเพราะหากเราทำการพัฒนาชุมชนท่องเที่ยวชุมชนแบบเดิมๆนั้นการเปลี่ยนแปลงไม่สามารถที่จะทันกับการตลาดของการท่องเที่ยวสมัยใหม่และคนเหล่านี้จะต้องเป็นขี้ใต้ หรืออาจจะเป็นตัวจุดประกายของการท่องเที่ยวในชุมชนคือเหมือนที่เราก่อไฟครับ เราต้องหาขี้ใต้ก่อนคือติดง่ายติดนาน เพื่อให้ไฟของการพัฒนานั้นลามไปส่วนอื่นๆที่ติดไฟยากแต่จำเป็นต่อการสร้างไฟของการพัฒนา ฟืน และไปในฐานในที่สุดถ้าสิ่งเหล่านี้ติดมันก็จะติดนานนะเพราะคนในชุมชนนั้นแต่ละคนมีการ ยอมรับของการเปลี่ยนแปลงที่ไม่เหมือนกัน ส่วนมากจะร่วมหัวลงท้ายด้วยก็ต่อเมื่อ รอให้เห็นการดำเนินงานของบางกลุ่มชัดแล้วว่ามีประโยชน์ ได้ประโยชน์ถึงจะยอมรับ ดังนั้นการบริหารการท่องเที่ยวโดยชุมชนจึงสำคัญ และต้องเป็นการกินแบ่งต้องไม่กินรวบ ไม่เช่นนั้นความร่วมมือในการเป็นเจ้าบ้านที่ดี ของทั้งชุมชนจะไม่มี และชุมชนท่องเที่ยวแห่งนี้จะขาดเสน่ห์ทันที ผมว่าการท่องเที่ยวในชุมชนที่รัฐบาลได้พยายามผลักดันนั้น สร้าง จิ๊กซอว์ของการพัฒนาแต่ละตัว โดยตั้งเป้าไว้ที่สำคัญที่สุดก็คือ การนำผู้คนนั้น ลงไปสู่ชุมชน เพื่อสร้างรายได้ กระจายรายได้ให้กับชุมชน น่าจะมีความยั่งยืนมากกว่าวิธีการและมาตรการอื่นๆ แต่อย่างไรก็ตามการบริหารการจัดการในรูปแบบที่ดีในชุมชนจำเป็นอย่างยิ่ง และก็ผมยังเชื่อจากประสบการณ์ที่ผ่านมาและจากงาน ศึกษาหลายครั้งที่บอกให้เห็นว่ากระบวนการพัฒนาที่ดีนั้นของการพัฒนาชุมชนที่ยั่งยืนและมีประสิทธิภาพนั้น คือเดินตามหลักการของการระเบิดจากข้างในของชุมชนเองตามหลักการของรัชเกล้ารัชกาลที่ 9 ดังนั้นวิธีการ หลักการของฉันทามติ หรือ Consensus การสร้างอัตลักษณ์หรือ Identity และการสร้างคุณค่าหรือ Value Creation หรือเรียกสั้นๆว่า CIV เป็นหลักการของการท่องเที่ยวชุมชน ที่จะสร้างความยั่งยืนในการพัฒนาฐานราก โดยการท่องเที่ยวชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดครับ ขอบพระคุณครับ
เธอยังมีฉันประคองเธอไว้ ดังลมใต้ปีกของเธอ